ฝนตกห่ำดอกบักม่วง ผักอยู่สวนกับพอได้สดชื่นนำ สาวแนนพาเฮ็ดแนวกินแซ่บคะน้าอยู่สวนใหญ่แล้ว มื้อนี้สิพาเฮ็ดผัดคะน้าใส่ไข่กินจ้า ได้คะน้ามาแล้วก็มาล้างแล้วก็หั่นให้เป็นตอนพอดีคำจ้า ตั้งกระทะใส่กระเทียมกับพริกลงไป ผัดพอหอม ตอกไข่ใส่ลงไป ผัดพอสุก ใส่ผักคะน้าที่เฮาเตรียมไว้ลงไปจ้า ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาล ซอสหอยนางรม ผัดให้เข้ากัน เฮ็ดแนวกินหน้าเตาถืกความร้อนเป็นประจำ ผิวหน้าหมองคล้ำเป็นฝ้าเป็นกระ แนนจัดการด้วย สบู่ไชเท้าล้างฝ้า จากแบรนด์ซิสต้า แนนมักที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ซอยให้รู้สึกผ่อนคลายตอนล้างหน้า ฟองมีความนุ่มเด้ง หลังล้างหน้าแล้ว ผิวหน้าสะอาดบ่แห้งกร้าน ใช้อย่างต่อเนื่อง ซอยลดจุดด่างดำฝ้าและกระแดดจ้า เฮ็ดแนวกินแล้วแล้วจ้า กลิ่นหอมฮวยๆ เป็นตาแซ่บคักๆ อย่าลืมไปหาสบู่ไชเท้ามาลองใช้เด้อจ้า ถุงละ ห้าสิบเจ็ด บาท มีสองก้อน มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาจ้า